จากที่เคยรีวิวกันไปในคลิปก่อนๆนะฮะเราก็ได้สรุปกันว่าแม่มดลมเนี่ยเราอ่าน skill ดูดีๆแล้วเนี่ยมันดูดีมากเลยนะโดยเฉพาะ skill 2ที่ลบ buff เกราะแตกหมู่ได้แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วมันใช้จริงได้ห่วยแตกมากๆมันลบ buff เกราะแตกไม่ค่อยจะติดสักเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆมาเนี้ยผมก็ได้ลองใช้ดูนะก็พบว่ามันดูเหมือนจะติดดีขึ้นนะแม่มดลมเนี่ยทำให้ผมชนะใน Guild War กับ RTA ติดกันบ่อยมากวันนี้เลยก็ถือโอกาสเป็นอันดีเลยนะที่ผมจะเอานางมาปัดฝุ่นกันเดี๋ยวจะมาลองวิจัยกันดูนะว่า10เกมบวกใน arena เนี่ยมันจะติดกันสักกี่ทีเกมแรก buff ดาบ ทม นานมากเลยแอนิเมชันตัวนี้ดูปุ๊บลบติด2ตัวแล้วก็ไม่ติดต้านไฟเหมือนเดิมนะฮะ เกมแรกมาเนี่ยรู้สึกแย่มากเลยนะแต่ดูกันต่อนะฮะเกมแรกมันยังตัดสินอะไรไม่ได้นะครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารลองดู ชุฟ เราออกทีหลังฮะแต่ว่าเราแพ้ครับแต่เขาโง่อย่างนี้ไม่เป็นไรฮะเราจะได้มาลองดูกันเลยว่า เราไม่มีตัวละครที่แพ้ธาตุอย่างธาตุไฟมาดูกันว่าจะติดไหม ติด4ตัวใช้ได้เลยนะฮะแม่มดลม ฮะ แต่ว่ายังมีปัญหาอยู่ก็คือมันแพ้ธาตุไฟฮะเราต้องเล่นกันต่อไปทีมนี้ไป ปึ๊บ อีกฝั่งนะครับเปิดก่อนแล้วเราก็ เรียบร้อยฮะไม่ได้ใส่วิว ไม่เป็นไรแต่ผู้กันลมยังได้เล่นนะฮะมาดูกันมันจะสามารถลบ buff วาไฟได้ไหมนะฮะ ไปเลย ติดแล้วลบ buff ก็แตกติดธาตุไฟ ดีขึ้นนะผมรู้สึกว่าเกมมันปรับมาแน่ๆเลยฮะรู้สึกว่ามันติดดีดีนะ แล้วก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อย1 2โอเค เราจะได้เอาตัวนี้ตายได้ฮะเรียบร้อยฮะ แล้วกด auto ไปเลย เกมนี้นี่ใช้ได้นะฮะเราสามารถก่อแตกธาตุไฟได้แล้วก็ลบ buff ธาตุไฟได้ทีมนี้ธาตุไฟ2ตัวน่าสนใจขอ lead speed ซะหน่อยเผื่อว่าเราจะได้เปิดก่อน ได้เปิดก่อนนะมาดูกัน มีธาตุไฟ2ตัวแล้วก็มีวิวนะฮะถ้าเกิดว่าลบติดกับเกาะแตกติดเนี่ย มันจะทำให้ตัวนี้ใช้งานได้ดีขึ้นนะ ลบติดฮะแต่ว่าทำเกาะแตกไม่ได้ แต่ว่าก็ทำได้ตัวนึงนะก็คือวาไฟซึ่งก็เป็น rate ที่น่าพอใจเลยนะไม่เหมือนกับช่วงแรกๆที่ผมทำคลิปแนะนำอันนั้นคือมันไม่ได้เรื่องเลยอะแต่อันนี้คือดีขึ้นแบบ หน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะ 1 2แม่มดลมผมว่าเขาแอบปรับมาให้ดูดีขึ้นนะรู้สึกว่ามันลบ buff เกราะแตกติดดีขึ้นเยอะเลยนะจากที่เล่นมาเนี่ยทีมนี้ลองดู เปิดมาเราได้ออกก่อนปุ๊บ เราขอใช้ skill หนึ่งนะฮะเพราะว่าเราจะเห็นความสามารถของแม่มดลมนะฮะ เราจะได้เห็นกันเลยว่ามันลบ buff ติดดีไหมนะมาดูกัน ปุ๊บ ชิบหายไม่ติด <laughs> ลองดูอีกสักรอบนะฮะว่ามันจะติดดีไหม เหมือนเดิมเลยโอ้โหหลับได้ซะด้วยนะอย่างเทพเลยมาลองดูกันรอบสุดท้ายแล้วนะ แล้วเราจะไม่ลองแล้ว แม่มดลมครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะฮะสามารถลบ buff เกราะแตกติดแล้ว skill มันก็ 100% ใครไม่มีเนี่ยปั้นเลยนะครับเทพมากๆเลยเรายังไม่เคยลื่นบ้านหลังนี้เลยนะฮะ โอ้โห แล้วยังสามารถเป็นตัวแท้งไอ้เจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวแท้งนางเนี่ยนางจะมาตีตัว damage แล้วตัว damage เราตายแล้วก็จะแพ้นะฮะนะแม่มดลมเนี่ยอย่างเทพเลยฮะโอ้ปั้นเลยนะตัวเทพลองดูทีมนี้ฮะมี lead speed เราจะได้ออกก่อนทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ ลบ buff เกราะแตกเนี่ยสำคัญมากนะโดยเฉพาะกับ turn แรกเนี่ยเราต้องติดเพื่อที่ว่าเราจะได้ศาสตร์อีกฝั่งได้ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ชิบหายแน่นอนเพราะงั้นแม่มดลมนะหน้าที่ตรงนี้ อีกสักรอบขออีกรอบขออีกรอบ <laughs> คือมันก็เนาะมันก็ลุ้นดวงอยู่เหมือนกันเผื่อใครสงสัยนะฮะแม่มดลมเนี่ยแม่น84แล้วก็บวกค่าแม่นยำ skill 2ไปอีก 6% เพราะงั้นมันจะเกิน 85 แล้วนะฮะเพราะงั้นก็สุดเท่าที่เกมนี้จะทำได้แล้วผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผลลัพธ์จาก สิ่งสูงสุดที่ผมจะสามารถทำได้แล้วแล้วก็ทุกคนสามารถทำได้แล้วนั่นเอง แล้วก็เปิดมา ลองดูอีกรอบนึงเอ๊ะเดี๋ยว <laughs> ผิดหลังนี่นะไม่ใช่หลังนี้โอเคไม่เป็นไร ได้เหมือนกันไม่ได้ดิแพ้ฮะแต่ว่าเมื่อกี้ติด3ตัวนะแต่ว่าไม่ติดไอ้เจ้าลิงลมเฉยๆ แค่เสียเวลาฮะออกมาเลยโอกาสสุดท้ายแล้วไม่เอารอบ3แล้วนะ โอเคฮะธาตุไฟมันก็ยังไม่ค่อยจะติดเหมือนเดิมเนาะ ก็ทำใจนะฮะมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะโอ้เรียบร้อยอะลาก่อย1 2นะมันไม่ค่อยติดนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็ ทีมเราก็ไม่ค่อยดีด้วยแหละนะ แต่เราจะมาลองแม่มดลมเฉยๆนะโอเคลองดูกันต่อเอาหมดแล้วบ้านนี้น่าสนใจเปิดมาเราได้ออกก่อนนะฮะ ชึบ ไม่ต้องใช้ครับ skill 1ไปเราจะลองแม่มดลมนะฮะมาลองดูกัน ติด4ตัวนะฮะแต่ว่าเกราะแตกไปติดตัวหนึ่งซึ่งก็เป็น rate ที่โอเคแล้วนะ แต่ว่าไม่ติดธาตุไฟฮะก็แพ้ธาตุสินะ เสียดายจริงๆถ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่แพ้ธาตุเนี่ยมันจะเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยอ่ะแต่เราเอาตัวลบ buff 2ตัวมาก็ถือว่าโอเค แล้วเราก็เอาตัวนี้ให้ตายไปเลยฮะไม่ตายซะด้วยอย่างเทพเลยเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ ตีตัวนี้ แล้วก็ตีตัวนี้จึ๊บโอเค แล้วเราก็จะสามารถปิดฉากมันได้ ก็ถือว่าโอเคนะเกมนี้ อย่างน้อยมันก็ลบ buff ติด4ตัวนะทำเป็นเล่นอ่ะหลังนี้ลองดูนายออกก่อน ขึ้นมา skill 1ไป แล้วก็ลองดูฮะปุ๊บไปเลยติดทุกตัวฮะแต่แค่เกราะแตกไม่ติดเท่านั้นเองนะเอาจริงๆแค่ลบ buff ติดเนี่ยก็น่าพึงพอใจแล้วนะจะคาดหวังทั้งลบ buff แล้วก็เกราะแตกเนี่ยมันก็ดูจะเยอะไปหน่อยแต่ว่าถ้าได้เนี่ยมันก็จะแบบ ชัยชนะนะ <laughs> ความจริงมันก็ควรได้นะแต่ว่าแบบไม่ได้ก็ ต้องทำใจนะเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับให้ได้โอเค skill 2ทำ damage ไปเลยฮะ ก็น่าจะชนะได้นะโอเคเกมนี้ก็ถือว่ารับได้นะ แต่ข้อเสียของแม่มดลมก็คือ skill 3มันไปด้วยกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่อะคือแม้ว่า skill 2จะดีมากแหละแต่ skill 3คือแบบ ไม่มีประโยชน์เลยอะ ถ้าเกมที่มีประโยชน์ก็มันก็มีแหละแต่ว่าส่วนมากแล้วมันจะไม่มีเนาะ ทำใจนะสำหรับผู้ใช้งานแม่มดลมทีมนี้มีทั้งแม่มดน้ำแล้วก็แม่มดลมเลยนะ2แม่มดแบบ combo มาดูกันว่ามันจะโอเคไหมนะ เปิดมา จวก แรงมากๆนะแล้วก็ skill สาดขึ้นมาแล้วก็แม่มดลมมาลองดูกัน ติด2ตัวแต่ลบ buff ติดนะแต่แค่เกราะแตกไม่ได้เท่านั้นเองผมแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดมันลบ buff ติดเนี่ยมันก็ควรจะเกราะแตกติดเนาะผมว่า skill ถ้าเกิดเขา buff มาเนี่ย คือถ้าลบ buff ติดแล้วให้มันเกราะแตกไปด้วยกันเลยฮะไม่ต้องมาแบบลุ้นดวง2รอบ นะ แบบอย่างนี้เนี่ยคือลบติดแต่เกราะแตกไม่ติดคือมันแย่มากเลยแต่อย่างน้อยมันก็ลบติด เข้าใจล่ะแต่อย่างทีมคลีฟเนี่ยมันก็ต้องการทั้งลบ buff ทั้งเกราะแตกอะฮะไหนๆมันก็ไหนๆแล้วนะ buff ขึ้นสักหน่อยได้ไหมฮะแพ้ทั้งธาตุไฟนะลบ buff เกราะแตกไม่ติดโอ้ my gosh อ่ะลองเล่นกับพู่กันน้ำดูสักหน่อยอยากรู้ว่ามันจะโอเคไหมนะฮะเปิดมาอ้าว <laughs> ไม่ยอมใช้ skill ไม่ต้องใช้ แม่มดลมลองดูกันป้าบ ลบ buff ก็แตกติดนะวาไฟถือว่าใช้ได้แต่ว่าคาคิไม่ติดนะตัวละครที่สมควรที่สุดนะครับมันจะทำให้เราชนะแต่ก็ โอเค damage เราถึงนะก็ชนะได้ แม่มดลมนะเนี่ย skill 3ดูดิมันทำ damage มาทำแค่2ขนาดนั้นน่ะ คือถ้าเกิดว่าเกมที่มันต้องการน่ะมันก็จะดีแหละแม่มดลมแต่ว่ามันน้อยนะส่วนมากมันก็ไม่ต้องการหรอกไอ้ค่านั้นน่ะ ปรับซะหน่อยได้ไหม skill 3แม่งกากมากเลยรี speed แล้วก็หวังว่าเราจะเร็วกว่าเขานะฮะ ชึบโอ้โหช้ากว่าจริงๆด้วยฮะแต่ว่าเขาโง่และไม่เป็นไรใช่ว่าใช้ได้มาลองดูกันว่ามันจะลบ buff เกราะแตกติดไหมปุ๊บ ฮะลบ buff ติดแต่ว่าเกราะแตกไม่ติดนะฮะ โอ้โหยอดแย่มากเลยแต่ว่าก็ ยังชนะได้อยู่นะวงเล็บมั้ง <laughs> ชนะไม่ได้แล้วโอ้โหยังเหลือ4ตัวอยู่เลย แล้วเขาก็เอาตัวเราตายไปแล้วนะ ตัวไหนคนตายวะเนี่ย ตัวนี้ป่ะเกรดใกล้ถึงแล้วโอเคแล้วก็ตัวนี้ต่อตึ๊บตึ๊บ อย่าเยอะเยอะขอร้อง ทีมนี้ combo กับผู้กันน้ำดูอีกสักรอบนะฮะ <laughs> ผมลืมไปแม่มดลมไม่มีวิวฮะแม่มดลม stun ไปเป็นที่เรียบร้อยโอเคออก ต้องไปใส่ rune ให้สินะแม่มดลมไม่ใส่วิวให้จบเลยไม่เด้งลองดูทีมนี้ครับวัด speed เด้งเกต ไม่ต้องใช้ skill ติด4ตัวนะฮะมบบับกอแตกติด4ตัวอย่างนี้ครับก็ต้องแนะนำให้ปั้นปะวะดูดิคือแบบตัวละครตัวเดียวตำแหน่งมันได้ทั้งลบ buff แล้วก็เกราะแตกเลยนะคือถ้ามองแค่นี้มันดีกว่าโพล่าลมอีกนะมันลบ buff เกราะแตกได้เลยนะฮะไม่ต้องพึ่งพาสลัดน้ำขณะที่โพล่าลมต้องพึ่งพาสลัดน้ำคิดดูอ่ะคุณแล้วตัวนี้เป็นแค่มอน3ดาวอ่ะสามารถทัดเทียมมอน5ดาวได้อ่ะโอ้สุดจัด โอ้ my god โคตรเทพอ่ะลองดูคือแม่มดลมเนี่ยมันมี skill 3ที่แก้ทางฤทธิ์แสงได้นะเพราะงั้นก็เลยเข้าได้นั่นเองเปิดมาเราได้ออกก่อนแล้ว buff ดาบเกราะแตกไป ปึ้งแล้วก็แม่มดลมครับลบ buff จึ๊บ <laughs> ลบติดทุกตัวแล้วงดงามแล้วก็สาด skill ไปเลยหรือว่าจะ skill 1ดีวะ skill 1ก็ดีนะโอเค อ้าวโอเค ถือว่า เรียบร้อยฮะ ถ้าแม่มดลมเราไม่ตายเนี่ยเราจะชนะ skill นี้ไปเลยเนาะ ปาบ เกือบตายมาลบให้ติดปึ๊บเรียบร้อยฮะก็ชนะได้เป็นไงแม่มดลมฮะก็เกมนี้เนี่ยก็สามารถบอกได้นะว่าแม่มดลมทำเราชนะเพราะถ้าไม่มีนางเนี่ยเราก็ไม่สามารถเก็บฤทธิ์แสงได้อย่างแน่นอนแต่ว่าแม่มดลมเนี่ยมันจะแพ้ตัวละครที่ buff 2 buff ขึ้นไปนะเพราะมันลบได้แค่ buff เดียว แย่เหมือนกันเพราะงั้นก็ต้องคิดดีๆว่าจะเล่นยังไงนะอ่ะลองดู มีชิลซะด้วยฮะแต่ว่า เราก็ต้องลองดูครับเนี่ยข้อเสียของแม่มดลมเลยนะมันมีโอกาสไปลบชิลฮะก็แย่เหมือนกันนะเป็นเนี่ยแต่ถ้าเกิดลบติดมันก็ติดนะ แต่ <laughs> ไอ้บาไฟเนี่ยลบติดนะแต่ไม่ยอมเกาะแตกก็เลยแบบแย่เลย แต่ว่า อย่างน้อยก็พอจะลบได้นะซึ่งก็เป็นข้อเสียของแม่มดลมนะที่ถ้าเกิดอยากได้ตัวลบ buff ที่มันดีกว่านี้ก็ไปใช้ตัวอื่นนะเพราะตัวนี้มันลบได้แค่ ลบ buff เดียว รออยู่รอเขา buff ขึ้นมา <laughs> นี่ตรูยังคาดหวัง buff ตัวละครตัวนี้อีกเหรอปีกสุดท้ายละเดี๋ยวหาบ้านเข้าบ้านนี้ก็ได้ฮะ มีคาคิมอนทัดไฟจะได้ลองแล้วก็เป็นตัวทีม speed ใช่ไหมถ้าเป็นทีม speed ก็เล่นทีมนี้ไปได้เลยนะครับเราจะได้ออกก่อนนั่นเอง โอเค skill หนึ่งไป มาดูกัน ปุ๊บ ติด3ตัวนะฮะ ก็โอเคนะ ไม่แย่ไม่แย่สำหรับ monster ที่ลบ buff ก่อแตกแบบ crit resistance นะฮะคือถ้าเกิดคุณจะไปเปรียบเทียบกับตัวละครที่ไม่สน res เนี่ยเกรงว่ามันจะ <laughs> ไม่ไหวนะยังไงตัวละครที่ไม่คิด res เนี่ยยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดจะให้เทียบแบบนั้นเนี่ยทางเกมเขาก็ต้องมา buff ใหม่นะ buff ให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่คิด res ด้วยนะถึงจะสามารถเทียบกันได้แต่อย่างตอนนี้เนี่ยก็นะถ้าเกิดจะไปแทนโพลาลมเพราะว่าอยากจะลบให้ชัวร์เนี่ยแทนกันไม่ได้แน่นอนเพราะว่าโพลาลมแม่งแบบ 100% แต่ถ้าเกิดว่าต้องการตัวละครที่สามารถลบ buff เกราะแตกได้ในตำแหน่งเดียวเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจที่ เหมาะกับพวกอยากลองของแปลกอะผมบอกไม่ได้จริงๆว่ามันน่าสนน่าปั้นไหมมันแทนตำแหน่งลบ buff อะไรได้ไหมนะก็ลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจเอาเนาะสำหรับผมหมอถึงมันจะลบติดไม่ติดยังไงเนี่ยผมก็ใช้นางอยู่ดีนะเพราะว่าก็ใส่ rune ให้มันแล้วแล้วก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวแต่สำหรับคุณที่อาจจะไม่ได้ชื่นชอบแบบผมก็อาจจะลองตัดสินใจกันดูนะว่าอยากปั้นไหมนะสวัสดีก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วติดตามต่อได้ใน kitting GZ Channel